สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในช่องอวยนิยายว๊ายวันนี้แบบจะมาแบบกระซิบกระซิบนิดนึง คือด้วยความที่ดิฉันหายหน้าหายตาไปนานนะคะ ไม่ได้ทำคลิปรีวิวมานานมากนะคะ เนื่องด้วยว่า เดี๋ยวก็จะมีเสียงนก เดี๋ยวก็จะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวก็จะมีคนเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็คือตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าขาดความเป็นส่วนตัวค่อนข้างเยอะมากนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปยาวๆนะคะ ออกมารีวิว ช่วงนี้เนี่ยจะแบบทำคลิปสั้นซะมากกว่านะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาน้อยนะคะ แล้วก็จบไว แล้วก็ตัดต่อไวนะคะ แล้วก็แบบได้ลงไวๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ยังอยากทำคลิปยาวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ตามที่ทุกคนเห็นชื่อคลิปอยู่แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจอก็จะมารีวิวนิยายแปลเกาหลีเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันไปซื้ออ่านมาความจริงก็ซื้อมาหลายเรื่องนะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเดียวที่เพิ่งอ่านจบ คือเพิ่งอ่านจบเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ต้องคิดเยอะอะนะคะ จะบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยพฤติกรรมการอ่านของจอเริ่มเปลี่ยนไปมากนะคะ อ่านแล้วไม่ได้อ่านปกตินะ อ่านแล้วก็คิดไปด้วย อ่านแล้วก็แบบคิดเยอะ ไม่รู้อะไรอ่ะ มันเยอะแยะมากนะคะ ก็เลยทำให้ช่วงหลังอ่ะการอ่านของจอไม่ได้สนุกเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แต่ก็พยายามที่จะแบบฟิตๆนะคะ พาตัวเองกลับมาอ่านนิยายแล้วก็มารีวิวทุกคนได้ฟังเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะ เรื่องที่จะมารีวิววันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องคุณหมอครับฝากดูแลคุณอาของผมด้วย เป็นนิยายแปลเกาหลี2เล่มจบนะคะ คนเขียนเนี่ยชื่อคุณนอเทนะคะ คนแปลเนี่ยคือคุณมาเทียน ไม่รู้อ่านว่ายังไงนะคะ แล้วก็เป็นของสำนักพิมพ์ไลแลกนะคะ2เล่มจบ เบาๆนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมองหานิยายแปลเกาที่แบบอ่านง่ายย่อยง่ายพล็อตเบาๆ ไม่วุ่นวายไม่ซับซ้อน ไม่ต้องเป็นแฟนตาซีนะคะ ไม่ต้องแบบอะไรเลยนะคะ ก็แนะนำให้มาอ่านเรื่องนี้ เพราะว่าหลังจากที่อ่านมาดูแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเป็นเนื้อหาที่อ่านง่ายที่สุดเท่าที่เคยอ่านมาแล้วแหละแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะใส่ feeling ตัวเองเยอะไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งที่เราชอบด้วย แล้วก็ทั้งที่เราแบบรู้สึก ไม่ใช่ว่าไม่ชอบ แต่ว่า <laughs> อย่างที่บอกไงว่าเราอ่านแล้วเราแบบคิดเยอะนะคะ เราจะมาเล่าเรื่องย่อคร่าวเรื่องนี้ให้ฟังก่อนนะคะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนายเอกเนี่ยเป็นช่างสักนะคะ ชื่อว่าพักฮาฮยอน เป็นช่างสักนะคะ อายุ 31 ปี ก็พ่อแม่เนี่ยน่าจะเสียชีวิตไปแล้วแหละ แล้วตัวเองก็ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกคนเดียวนะคะทำงานเป็นช่างสักแล้วก็มีรอยสักแบบเต็มแขนอะไรเงี้ย ทีนี้ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็ได้ยินเสียงออดหน้าบ้านนะคะ แบบตัวเองก็เลยลุกขึ้นมาเปิดประตู ปรากฏว่าเห็นหลานชายตัวเองนะคะ พักอึนแจวัย7ขวบเนี่ยมาเคาะประตูอยู่หน้าบ้าน ตัวเองก็เลยงงนะคะว่าหลาน7ขวบเนี่ยมาได้ยังไงนะคะ ก็เลยเหมือนประมาณว่าพาเข้ามาในบ้าน แต่พยายามจะสอบถามอะไรต่างๆนานานี่แหละ แต่ว่าเหมือนแบบเห็นหลานแล้วก็นึกสงสารนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ของหลานคนเนี้ยก็คือพี่ชายกับพี่สะใภ้ของตัวเองเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นาน พอตัวเองเห็นหลานแล้วก็เกิดสงสารนั่นแหละ เกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมาไง ก็เลยแบบพาหลานเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ คือพยายามที่จะสืบสาวเรื่องราวว่าทำไมหลานถึงออกมาจากบ้านเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย แต่หลานเป็นคนพูดเองว่าอย่าโทรไปบอกย่าเล็กนะอะไรเงี้ย แบบขออยู่ด้วยกันก่อนอะไรเงี้ย นายเอกก็แบบโอเค ยังไม่พูดอะไรก็ได้ คือไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไร แต่ว่ามันต้องมีเหตุผลในการหนีออกมาจากบ้านครั้งนี้แน่นอน7ขวบนี้ออกจากบ้านเก่งมากนะคะ ทีนี้ <laughs> ฉันบอกแล้วว่าคนอยู่บ้านฉันเยอะ นายเอกอะยังไม่ทันได้พูดอะไรหรอกปรากฏว่าหลานเนี่ยปวดท้องนะคะก็เลยต้องรีบพาหลานไปโรงพยาบาลซึ่งในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมันก็จะมีแบบโรงพยาบาลเด็กอยู่ด้วยเนาะนายเอกก็เลยพาหลานตัวเนี่ยไปโรงพยาบาลนะคะแล้วปรากฏว่าหมอที่มันเป็นคนตรวจไข้ให้กับพักอึนแจนะคะก็คือคัง มันชื่ออะไรวะคังยุนอูนะคะก็คือแบบเป็นหมอเด็กนี่แหละแล้วก็มีสถานะนะคะเคยเป็นอดีตแฟนเก่าของนายเอกมาก่อน มันก็เป็นเรื่องราวของแฟนเก่านะคะที่กลับมาเจอกันในรอบ 3-4 ปีประมาณนี้แล้วกันเนาะทีนี้พอกลับมาเจอกันเนี่ยไอ้คังอูเนี่ยก็ดูแบบตื่นตะลึงมากตกใจมากนะคะเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่เลิกกันไปเนี่ยตัวเขาเองอ่ะก็พยายามตามหานายเอกมาเป็นระยะเวลานานมากแต่ว่าหายังไงก็หาไม่เจอไม่มีร่องรอยไม่มีอะไรเลยคือเหมือนหาเงียบไปเลยนะคะเขาก็ยังรักนายเอกอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบว่าพอได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาก็เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เขาได้กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยแต่นายเอกอะตั้งใจว่าจะตัดมันก็คือเหมือนแบบไม่เอาแล้วไม่ยุ่งแล้วอะไรเงี้ยแต่ความบังเอิญก็คือ2คนนี้ดันอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันแล้วอยู่ชั้นเดียวกันนายเอกก็แบบแกมาอยู่นี่ได้ไงฉันน่ะอยู่ที่นี่ของฉันมาตั้งนานแล้วพระเอกก็เลยบอกว่าอ๋อเพิ่งย้ายมาเมื่ออาทิตย์ก่อนแล้วก็ไม่ได้รับรู้ด้วยว่านายเอกอยู่ห้องข้างๆคือเหมือนแบบมันเป็นช่วงเวลาที่นายเอกเขาแบบว่ามัวแต่ยุ่งวุ่นวายกับงานนะคะก็เลยเหมือนแบบไม่ได้เข้ามาที่ห้องสักเท่าไหร่ก็คือเหมือนไม่ได้เจอกันอะเวลามันคลาดเคลื่อนกันตลอดอะไรเงี้ยพระเอกก็นี่คงเป็นโชคชะตาสินะที่ทำให้เราได้มาเจอกันแต่นายเอกก็แบบ ไม่ดีกว่านะเรื่องของเรื่องคือนายเอกก็คิดว่าคงไม่ได้เจอกันแล้วแหละแต่ประเด็นคืออะไรด้วยความที่หลานนะยังไม่ได้หายดีนะคะก็เลยมีการแบบป่วยไข้ขึ้นกลางดึกนะคะนายเอกก็เลยไม่รู้จะไปทำยังไงก็เลยต้องไปเคาะห้องพระเอกเนี่ยเขาก็เลยได้มี moment ที่แบบได้ช่วยเหลือกันพอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวของ3คนนี่แหละทั้งผู้ใหญ่2คนที่เคยเป็นแฟนเก่ากันนะคะแล้วก็เป็นเด็กคนหนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างมีความคิดที่แบบโตกว่าวัยนิดนึงพักอึนแจเขาโตกว่าวัยมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววิธีการพูดการคุยเขาเนี่ยมันจะไม่ใช่เด็กที่ทำให้เรารู้สึกแบบอ่านแล้วรำคาญอะไรเงี้ยคือเนื้อเรื่องมันดูใสๆเว้ยมันดูแบบ comedy มันดูเป็นแบบแนวแบบอาหลานนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคือมันดูเป็นแนวที่แบบว่าอ่านได้เรื่อยๆง่ายๆนะคะแต่อย่างที่บอกว่าพฤติกรรมการอ่านของเราน่ะมันแย่มากนะคะมันก็เลยทำให้เราแหละบางครั้งอ่านไปแล้วเรารู้สึกว่า mood tone เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะดิบเถื่อนอยู่เหมือนกันคือต่อให้เป็นนิยายย่อยง่ายยังไงนะคะแต่ว่ามันก็จะมีปมประเด็นนะเข้ามาก็คือเหมือนแบบด้วยความที่นายเอกเป็นช่างสักแล้วก็สักเต็มตัวอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราได้เห็นความคิด culture วัฒนธรรมของตัวละครในเนื้อเรื่องอะเนาะก็เลยได้เห็นนะคะว่าการมีรอยสักบนร่างกายอะยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับของสังคมแล้วก็เวลาเห็นครั้งแรกเนี่ยก็จะโดนตาหน้าเลยนะคะว่าแบบเป็นคนไม่ดีนะคะว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นอันธพาลเป็นมาเฟียหรือเป็นอะไร something สักอย่างที่แบบไม่น่าคบหาทีนี้ด้วยความที่ภาพลักษณ์ของพระเอกเขาเป็นคุณหมอเป็นหมอเด็กด้วยนะแบบแสนดีหล่อสูงใจดีมากอะไรเงี้ยแม่ๆเด็กๆอะนะเขาก็จะแบบเอ็นดูพระเอกมากแต่พอเวลาเห็นพระเอกอยู่กับนางเอกทีไรอะเขาจะรู้สึกว่าแบบไม่เหมาะสมไม่คู่ควรดูแบบโอ้น่ากลัวจังเลยทำไมถึงคบกับคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอพระเอกพูดว่าอ๋อนางเอกเป็นเพื่อนร่วมรุ่นที่มหาลัยครับจบคณะนิติศาสตร์อันดับหนึ่งอะไรเงี้ยแม่เด็กๆก็จะแบบอ๋อมหาลัยนั้นมันดังมากเลยนะคะจริงเหรอคะเนี่ยคือมันเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่แค่จบมหาลัยดีคณะนิติศาสตร์อันดับหนึ่งก็สามารถล้มล้างภาพลักษณ์ที่แบบสักอะไรเงี้ยได้เต็มตัวคือเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ มันก็ดูแบบจิกกัดอยู่เหมือนกันเนาะอ่านไปแล้วก็แบบว่ามันก็ได้แบบความคิดอีกรูปแบบหนึ่งไปอะไรเงี้ยสำหรับใครที่อยากอ่านนะคะก็ลองไปตามอ่านเรื่องนี้ดูได้เรารู้สึกว่าก็ไม่ได้แย่เอาไว้อ่านแบบเพลินๆคั่นเรื่องที่มันหนักๆละกันเนาะส่วนปมความสัมพันธ์ของสองคนนี้นะคะว่าทำไมเขาถึงเลิกกันเนี่ยทุกคนก็ไปลองอ่านกันเอาเองแล้วกันว่าทำไมมันถึงเลิกกันจังหวะที่กลับมาคืนดีกันนี่ก็แบบน่ารักอยู่นะน่ารักอยู่เหมือนกันเราอ่านแล้วเราก็แอบเขินเราขำไปกับมันด้วยนะคะเรียกได้ว่าเอาใจช่วยนะคะลุ้นพระเอกนะคะว่าเมื่อไหร่นายเอกจะยอมใจอ่อนกลับมาสักทีฉากอื่นๆนะคะอย่างเช่นแบบฉากอย่างว่านู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยขอเมาส์ได้ไหมมันอุบาทมาก <laughs> หมายถึงว่าคือมันมีนะเว้ยมันมีเยอะด้วยแต่เราแค่รู้สึกว่าแบบมันจะมีครั้งที่แบบเขากลับมาได้กันอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยมึงทิ้งหลานไว้โรงเรียนแล้วมึงกลับบ้านมาเพื่อมา กันอะเนี่ยใช่ไหมเราแบบเหี้ยแล้วหลานกูล่ะ แล้วหลานกูล่ะหลานฉันอยู่ไหน <laughs> คือจะอ่านฉันก็แบบไม่กลับไปรับหลานก่อนอย่าทำแบบนี้ <laughs> แต่ก็มันนิยายเนาะเราอ่านขำๆนะคะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราที่น่ารักมากคือเนื้อเรื่องมันอาจจะบอกว่าอย่างที่บอกไงเนื้อเรื่องมันอาจจะแบบอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าด้วยความที่มันมีเด็กเข้ามานะคะมันก็เลยทำให้เรื่องเนี่ยมันค่อนข้างแบบกลมกล่อมอ่านง่ายอะไรเงี้ย ก็เอาเป็นว่าใครสนใจเรื่องนี้นะคะลองไปติดตามอ่านได้นะคะ2เล่มเนี่ยราคาไม่เกิน500 บาทประมาณนี้ประมาณ400จอได้มาประมาณ400นิดๆอะไรเงี้ยพออ่านได้แบบกล้อมแกล้ม พอเอาไว้อ่านแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะใครสนใจก็ลองไปติดตามได้เดี๋ยวจอจะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ข้างล่างนะคะมีทั้งอีบุ๊กนะคะมีทั้งรูปเล่มใครสะดวกแบบไหนไปจัดเลยนะคะเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจเอาเป็นว่าฝากไว้แค่นี้นะคะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่เรื่องหน้านะคะมีอารมณ์มีเวลานะคะมีที่เงียบๆนะคะก็จะมาอัดคลิปรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย